บีบแล้วไส้ทะลักอย่างนี้เลย
อร่อยมาก
หมูไม้ไผ่คลุกชีสแย่น่ากินใช่ปะ
อุ้ยเสียวแตก นี่ นี่นะคะ เราจะทำเมนูกุ้งสะดุ้ง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราอยู่ที่สุกี้ตี๋น้อยนะคะ พาเด็กๆนะคะ มาเปิดเมนูไม่พิสดารแล้วล่ะ เพราะว่ามันลงใน TikTok เยอะมากนะคะ วันนี้เราก็เลยจะพาลูกๆนะคะ มาลองทำเมนูหลากหลาย ที่มันลงใน TikTok ดูค่ะว่ามันอร่อยอย่างที่เขาลงกันไหมไหมใช่ไหมเด็กๆ มีคิดไว้ในใจว่ามันทำเมนูอะไรบ้าง
ไข่ชีสไข่ชีส
โอเค เดี๋ยวจัดไปเลยนะ
One, two, three, four.
ทำไมนะลูกหัวเหรอลูกหัวตรงไหน
ลูกหูลูกหู
ลูกหู ไม่เห็นพูดอะไรเลย
ไม่พูดเหรอ เนี่ยน้องนะเหรอ เนี่ยน้องนะ
อ๋อน่ารัก โอเค ขอเป็นที่เมนูแรกนะคะมามาขอลองทำเล้งดูก่อน โอเคนะคะอย่างแรกนะคะขอเป็นน้ำซุป
อันนี้เราทำแยกออกมาใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าเด็กๆทานไม่ได้นะคะ นี่ โอเคนะคะที่เราจะใส่นะคะเดี๋ยวขอใส่ อ่ากระเทียม กระเทียมนะคะ แล้วก็พริก โอ้แค่พริกนี่ กลิ่นก็แรงอยู่นะคะ นี่นะคะใส่มะนาว อย่าลาล้ออือนี่คือสุดยอดเลยใช่ไหม
ก็กินหมดเลย
มาขอชิมก่อน อืมก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่นะ
แล้วได้อยู่นี่คือยังไง
ก็ได้อยู่คือมันต้องใส่อะไรมากกว่านี้แหละ <laughs> มันจะใส่แค่นี้ไม่ได้ เดี๋ยวมาม่าขอลองอันนี้นิดนึงนะนิดนึงนะ
ใส่อะไรน้ำจิ้มซีฟู้ดเหรอ
ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ค่ะ อืม ทุกคนมันต้องใส่ซีน้ำจิ้มซีฟู้ดเพิ่มนะคะมันถึงจะแบบกลมกล่อมขึ้นนะโอเคได้แล้ว มาค่ะเรากินกันต่อ นี่ค่ะต่อไปนะคะเมนูที่สองเป็นปลาหมึกชีสนะคะเราจะ เอาชีสนะคะยัดเข้าไปใน ปลาหมึก ไม่ง่ายนะคะบอกเลย ไม่ง่ายจริงๆด้วย โอ๊ย ไม่ได้นะขออนุญาตใช้มือนะคะ มือสะอาดอยู่
อยากช่วยจังเลย
อยากช่วยจังเลย อ่า ได้แล้วหนึ่ง ไม่ง่ายนะคะ บอกเลยไม่ง่าย นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะปลาหมึกที่เราเอามายัดไส้ชีสนะคะ อ่า ได้แล้วนะคะ ตอนนี้ปลาหมึกยัดไส้ชีสนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆลองชิมดู มาค่ะน้องเยลาเราจะมาให้หมามาลูก ว้าว
ไส้ไส้แบบทะลักมากอ่ะ ว้าว บีบแล้วไส้ทะลักอย่างนี้เลย
โอ้ กินเลยกินเลย
อร่อยอร่อยมาก ชอบอ่ะ ปกติชอบกินปลาหมึกแล้ว อร่อย
จะบอกว่าอันนี้นะคะ เราลวกนานไปหน่อยมันเลยตัวเล็ก เหลือตัวนิดเดียว ขอชิมกับน้ำจิ้มนะคะ
ตัวเล็กก็จิ๋วหลิว
อืม มีความยืดของชีสมากๆ อร่อยสุดๆอืมอันนี้โอเคค่ะ อืมผ่านมาก ผ่านมากๆ อร่อย <laughs> นี่ค่ะ เราจะเอานะคะ หมู เดี๋ยวเอามาคลุกกับชีสนะคะ
เขาเรียกหมูไม้ไผ่
อ๋อเหรอหมูไม้ไผ่เหรอ
ใช่
เป็นอะไรกันเนสโกะ นะว่ามันคลุกแล้วมันอย่างนี้ไงใช่ป่ะใช่ป่ะ
อ่าอ่าใช่
อ่า อึ๊บ อุ้ย ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะต้องให้หมูมันสุกมากๆก่อน อันนี้นะคะ เราก็รอมาพอสมควรแล้ว ขอดูหน่อย อุ้ย หน้าตาดีอยู่นะคะ อ่าโอเค อ่ะน้องโยดา
ใส่นี้ใส่นี้ใส่นี้
ต้องเป่ากันนะลูกมันร้อนนะคะ
นี่นะคะ เดี๋ยวหนูจะชิมนี่หมูไม้ไผ่คลุกชีส แย่น่ากินใช่ปะ
เนซึโกะกับ อิโนสุเกะรวมกัน
<laughs> นี่ น่ากินนะ ชีสเต็มเต็มชีสเต็มเต็ม มาต้องกินละ
เรากินไปแล้วอ่ะ อร่อย
อ้าว อร่อยอ่ะ แบบ ชีสอร่อยมาก อร่อยอ่ะ
นี่นะคะ เราจะทำเมนูกุ้งสะดุ้ง นี่ อย่างแรกนะคะ เราจะต้องเอากุ้งมาลวกก่อน อย่าลวกนานนะคะ ทุกคน ลวกให้มันแบบพอกรุบๆนะ นี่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  นี่ได้มาแล้ว จากนั้นนะคะ เอามาใส่ใน น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ สำหรับใครที่คิดว่าแซ่บไม่พอนะคะ เติมพริกแล้วก็กระเทียมเข้าไปอีกได้เยอะๆเลย นี่ สำหรับน้ามันยังไม่พอแค่นี้นะคะ คนคนคน สะดุ้งพอไหม
อ่าชิม
<laughs> มาค่ะ อืม มันหวานมากเลยทุกคน เมนูเรื่องนี้นะคะแนะนำเลยนะคะ อร่อยจริง เบคอนห่อชีสไข่นะคะ นี่เราเห็นใน TikTok ว่าเขาเอาแค่เฉพาะไข่แดง อุ้ยเสียวแตก นี่สวยงามมาก จากนั้นเราก็ใส่ชีสลงไปนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะทุกคน ว้าว อะค่ะ จากนั้นเราก็เอา เบคอนปิด อ่า
ลวกเลย
โอเค
ที่เห็นส้มๆนี่คือมันมันกุ้งใช่ไหม
ทั้งนั้นเลยค่ะ ได้แล้วนะคะ นี่ โอ้ นี่ค่ะทุกคน
ยืดมาก
อืม อืม อร่อย อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆ อืม อร่อยมากอ่ะเด็กๆกินลูก เอามาวางให้ก่อนนะคะ อร่อยอร่อยอร่อย มันนุ่มมากเลยอ่ะ
เป็นไงอร่อยไหมเรา
อันนี้นะคะที่นี่เป็นเกี๊ยวหมูนะคะ ขอแอบดูนิดนึง นี่นะคะแต่ว่าความพิเศษนะคะของ ที่แบบว่าเมนูที่ TikTok ทำนะคะก็คือเขาจะเอากุ้งใส่ลงไปแต่เราจะเพิ่มตัวชีสเข้าไปด้วย นี่ ขอตัวเดียวก่อน ได้แล้วทุกคนเกี๊ยวกุ้งชีสนะคะ ต้องร้อนแน่ๆ อืมร้อนอ่ะ
อร่อย
พูดไม่ได้
พูดไม่ได้
พูดไม่ได้ ร้อน อืม ค่ะวันนี้นะคะขอลาไปก่อนสำหรับเมนูนะคะที่เราทำตาม TikTok ซึ่งเวลาสองชั่วโมงน้อยมากๆเราทำไม่ทันค่ะแล้วเราก็กินไม่ทันด้วย ตอนจบนี่แบบอิ่มมาก <laughs> ใช่ไหมเด็กๆกินกันไม่ทันเลยค่ะยังไงก็ขอฝากติดตาม YRD Studio ของเราด้วยนะคะยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย